สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็กลับมากับเมกะก็อดซิลล่าเนาะคราวแล้วเป็นความเทพของซูเปอร์เมกะก็อดซิลล่าของ USA คราวนี้ก็เป็นความเทพของ Kiryu กันบ้างนะครับ Kiryu กันเนาะเป็นเมกะก็อดซิลล่าที่แฟนหลายคนชื่นชอบด้วยความที่มันมี backstory ที่น่าสนใจมากกว่าเมกะก็อดซิลล่าตัวไหนๆนะครับ โดย Kiryu หรือ Mechagodzilla ของยุคมิลเลนเนียมนะครับก็เป็นหุ่นยนต์ผสมสิ่งมีชีวิตนิดหน่อยนะครับหุ่นยนต์ชีวะอะไรแบบนั้นนะครับ ก็แตกต่างจาก Mechagodzilla ทั่วไปแล้วปรากฏตัวในหนัง Godzilla Against Mechagodzilla ปี 2002 มีความสูง 60 เมตรนะครับน้ำหนัก 36,000 ตันแต่ถ้าเสริม Metal Gear ก็ไอ้ส่วนที่ใส่ที่หลังมันก็จะกลายเป็น 40,000 ตันนะครับ โดยก่อนพูดถึงที่มาพลังของมันขอพูดถึงงานสร้างของมันก่อนนะครับ รูปแบบของงานสร้างของ Mechagodzilla ก็จะคล้ายๆของยุคที่ผ่านมามันก็ยังเป็นชุดเหมือนเดิมนะครับ โดยรูปร่างลักษณะของ Kiryu เนี่ยเราจะเห็นว่ารูปแบบของเกราะเหล็กของมันเนี่ยมีลวดลายคล้ายกับโครงกระดูกนะครับ มันง่ายคือเป็นเกราะที่รูปร่างแบบกระดูกของก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งรูปแบบของรูปร่างคล้ายกระดูกเนี่ยก็จะคล้ายของสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนนะครับอย่างตัวซีโบสุนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ในอุลตร้าแมนเองก็มีลักษณะคล้ายกระดูกเช่นกันนะครับโดยตอนแรกสีของมันเนี่ย ไม่ได้เป็นสีแบบที่เห็นปัจจุบันนะครับตอนแรกเขากะว่าจะเอาเป็นคอนเซปต์ของกระดูกเลยดังนั้นสีของมันเนี่ยมันจึงไม่ได้สีเงินตอนแรกมันจะเป็นสีเหลืองๆแบบกระดูกนะครับเพราะกระดูกทั่วไปเนี่ยสีมันก็ไม่ได้ขาวนะถ้าเราไม่ไปฟอกจนมันขาวนะครับ กระดูกปกติสีจะแบบมีเหลืองแซมมาหน่อยนะครับเป็นสีของกระดูกเลยแต่ต่อมาเนี่ยทางทีมงานก็เปลี่ยนเป็นสีเงินเหมือนเดิมแหละในเมื่อเป็นหุ่นยนต์นะเนาะก็ต้องเป็นก็อดซิลล่าที่เป็นสีเงินเหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะครับ ดวงตาของมันเราจะว่ามันเป็นสีเหลืองใช่ไหมแต่ทางทีมงานก็ได้เพิ่มเติมเพิ่มสีแดงเข้าไปตอนที่มันกำลังอาละวาดอะไรแบบนั้นนะครับตอนที่วิญญาณก็อดซิลล่าตัวแรกเข้าสิงไงเพิ่มมิติของตัวละครนี้ให้มากขึ้นนะครับ รวมถึงลักษณะของแก้มด้วยเราจะเห็นว่าเขาเอาแบบลายตรงตาเนี่ยยาวลงมาเป็นสีแดงเหมือนกับมันร้องไห้ออกมาเป็นสีเลือดนะครับเรียกว่าแสดงเห็นความน่าสงสารของหุ่นยนต์ตัวนี้มากๆนะครับ โดยในการสร้างชุดนะครับนอกจากชุดที่ให้คนสวมทั้งตัวเนี่ยมันก็จะมีโมเดลนะครับขนาด 40 เซนติเมตรเป็นโมเดลขนาด1ใน 5 ของขนาดชุดนะครับ ซึ่งสร้างไว้เอาไว้เป็นแม่แบบในการทำชุดอีกทีหนึ่งนะครับมาให้รู้ว่าไอโมเดลเนี่ยควรจะหล่อชุดเป็นรูปแบบไหนนะครับโดยโมเดล 40 เซนติเมตรนี้ปรากฏตัวในหนังนะ cameo นะครับโผล่อยู่ในโต๊ะนะครับโผล่บนโต๊ะในหนังอะไรแบบนั้นนะครับ นอกจากมีโมเดล 40 เซนติเมตรชุดทั้งตัวก็จะมีโมเดลขนาด1ใน2คือครึ่งหนึ่งของชุดนะครับ ซึ่งไอโมเดลครึ่งตัวนี้ก็ใช้ทั้งตัวก็อดซิลล่านะครับก็มีตัวก็อดซิลล่าครึ่งตัวด้วยซึ่งโมเดลครึ่งตัวนี้เอาไว้ใช้ในฉากซับซ้อนที่ชุดยางทำไม่ได้นั่นคือตอนที่ Kiryu จับหางก็อดซิลล่าแล้วเหวี่ยงไปมานะครับ แน่นอนว่าไอฉากเนี่ย ถ้าเกิดเป็นชุดยางกับคนเหวี่ยงไปมาเนี่ยมันก็ไปได้ยากเนาะถ้าเกิดเป็น CG เลยมันก็ดูไม่เนียนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฉากหนึ่งตอนที่ Kiryu เนี่ยจับตัวก็อดซิลล่าแล้วฝังตัวเองลงไปมหาสมุทรด้วยกันนะครับนี่ก็ใช้โมเดลครึ่งตัวนะครับนอกจากนั้นก็มี CG ที่ใส่มาในบางฉากนะครับเป็นฉากที่แบบไม่ว่าจะยังไงก็ชุดยางปกติกับโมเดลปกติทำไม่ได้นะครับนั่นคือตอนที่มันบินด้วยความเร็วสูง ตอนที่แบบโผล่ลงมาต่อสู้ก็อดซิลล่านะครับเราเจอฉากว่ามีทั้ง CG แล้วก็มีโมเดลแทรกไปด้วยนะครับโดยเฉพาะไอตัว Jet Booster เนี่ยไอตัวเจ็ตของ Kiryu นั้นเป็น CG หมดเลยนะครับในส่วนของ Godzilla Tokyo SOS นั้นชุดก็มีการปรับเปลี่ยนให้เบาขึ้นนะครับหลังจากที่ปัญหาภาคที่แล้วเนี่ยชุดมันยังดูหนักไปทำให้เคลื่อนไหวลำบาก แต่ภาคนี้ ก็ทำชุดใหม่ให้ดูเบามากขึ้นในการเคลื่อนไหวนะครับ รวมถึงมีฉากบางฉากในตอนท้ายเราเห็นว่าตัวพระเอกเนี่ยออกมาจากตัวของ Kiryu ไงแน่นอนว่า เขาก็ต้องสร้างส่วนที่เป็น cockpit ก็คือส่วนที่ คนเข้าออกไอตัว Kiryu เนี่ยก็ต้องเป็นขนาด1ต่อ1คือเท่าไซส์จริงนะครับแน่นอนว่าเอาแค่บางส่วนพอแล้วค่อยตัดทับกับ blue screen ซึ่งเป็นฉาก background พื้นหลังอะไรแบบนั้นนะครับเป็นส่วนเดียวในหนังที่เป็นชิ้นส่วนที่ขนาดเท่ากับ Kiryu ในหนังจริงๆนะครับ1ต่อ1ต่อมาชุด Kiryu ของโตเกียว SOS ถูกนำมาใช้อีกครั้งนอกจากหนังใหญ่นะครับปรากฏตัวในโฆษณา ของตู้ปัจิโกะนะครับเกม Godzilla CR Godzilla 3ST Battle นะครับโผล่มาในแบบฉากต่อสู้ที่แบบเป็นทีวีไว้โฆษณาเนาะซึ่งก็มีหลายตัวอยู่ในโฆษณานี้ด้วยซึ่งอย่างตัว Godzilla เนี่ยก็ไม่ใช่ดีไซน์ของ Kiryu โกจิแต่เป็นดีไซน์เก่าคือมิเลโกจินะครับเดี๋ยวเรื่องราวของตัว Kiryu นะครับ อย่างที่บอกไป Kiryu นั้นมี backstory ที่น่าสนใจที่สุดในบรรดาเมกะก็อดซิลล่าทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาภาคเก่านั้นเอเลี่ยนสร้างภาค2มนุษย์สร้างภาคนี้มนุษย์สร้างเช่นกันแต่สร้างมาจากซากกระดูกของก็อดซิลล่าตัวแรกที่ถูกสังหารด้วย Oxygen Destroyer ในภาคแรก 1954 แต่มีการปรับเปลี่ยนตอนจบของภาคแรกนิดหน่อยเพราะว่าในภาคแรกถ้าใครจำได้ก็จะรู้ว่า Oxygen Destroyer นั้นทำลายทุกอย่างก็อดซิลล่าหมดเลยกระดูกก็ไม่เหลือนะครับแต่ภาคนี้เปลี่ยนนิดหน่อยให้เหลือกระดูกเอาไว้นะครับโดยมีการเพิ่ม story เพิ่มเติมว่าหลังจากก็อดซิลล่าตัวแรกถูกสังหารเนี่ยญี่ปุ่นก็ถูกสัตว์ประหลาดตัวแล้วตัวเล่าบุกมามากมายนะครับนั่นคือหนังเดี่ยวของไคจูหลายๆเรื่องนะครับทั้งมอชาหนังเดี่ยว ใจล่าพวกหนัง World of Gargantua อะไรแบบนั้นนะครับหลายสิบปีที่ผ่านมา และพอมีก็อดซิลล่าปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในช่วงปี 1999 ก็ทำให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย ต้องสร้างเมกะก็อดซิลล่าโดยใช้กระดูก ของตัวก็อดซิลล่าตัวแรกมากำจัดก็อดซิลล่านะครับแต่แน่นอนว่า ตอนปฏิบัติการสู้ก็อดซิลล่าครั้งแรกนั้นก็มีปัญหาทันทีนะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะได้ผลแหละ เพราะมันทำให้ก็อดซิลล่าบาดเจ็บเนาะแต่พอก็อดซิลล่ากรีดร้องออกมาเหมือนจิตวิญญาณในตัว Kiryu เนี่ยมันทำงานนะครับกลายเป็นว่า Kiryu นั้นเกิดอาละวาดขึ้นมานะครับพูดง่ายๆคือเมืองนั้นถูกพังมากก็อดซิลล่าทำซะอีกนะครับซึ่งก็ต้อง Kiryu เนี่ยแบตหมดซะก่อนนะครับทำให้การอาละวาดจึงสิ้นสุดลงนะครับคล้ายๆกับอีวานเกเลียนมากๆเลยนะทั้งคอนเซปต์ทั้งฉากนะครับอีวาอาละวาดต้องรอให้แบตหมดก่อนเนี่ย แน่นอนว่าก็มีชาวญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มแบบไม่พอใจนะครับที่ เอ้าทำไมอาวุธที่มนุษย์สร้างเองมาทำลายมนุษย์เองนะครับต่อมา Kiryu ก็ได้มีการอัปเกรดอาวุธนะครับแล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ใหม่นะครับเพื่อให้ Kiryu เนี่ยต่อสู้ได้โดยไม่ต้องอาละวาดนะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ Mechagodzilla Kiryu นั้นทำงานเองถึงแม้มันจะไม่อาละวาดเหมือนครั้งก่อนนะครับตัวอากาเนะนายเอกของเรื่องนะครับก็พยายามควบคุม Kiryu จากภายในนะครับต่อสู้กับตัวก็อดซิลล่าแล้วใช้อาวุธ ที่เขาปูมาแต่ต้นเรื่องนะว่ามันสามารถทำลายก็อดซิลล่าได้นั่นคือ Absolute Zero ก็เป็นอาวุธแช่แข็งกันเนาะ แต่แน่นอนว่ามันก็ชนะก็อดซิลล่าแต่ก็อดซิลล่ามันก็ไม่ได้ตายนะแต่ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้แล้วก็อดซิลล่าก็ล่าถอยไปนะครับ ศึกครั้งนี้ถึงแม้มนุษย์จะชนะแต่ตัว Kiryu ก็เสียหายโดยเฉพาะ Absolute Zero ที่เสียหายหนักจนไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วนะครับในภาคต่อมาซึ่งในโตเกียว SOS ในปี 2004 อากาเนะก็ถูกส่งไปอเมริกานะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวละครพระเอกใหม่นะครับ และเมื่อ Absolute Zero เสียหายเนี่ยอาวุธจึงเปลี่ยนเป็น Hyper Maser Cannon ซึ่งเป็นเหมือนเลเซอร์3ตัวนะครับแล้วก็สว่านด้วย แต่พล็อตไม่มีแค่นั้นนะครับ ในภาคนี้มีการปรากฏตัวของมอทราแล้วก็โซบิจินแฝดทั้งสองนะครับเธอมาเตือน กับชาวญี่ปุ่นว่าการใช้ Kiryu ไปต่อสู้เนี่ย มันเป็นเหมือนละเมิดกฎธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นวิญญาณที่ตายไปแล้วและการปลุกผีขึ้นมาต่อสู้เพื่อมนุษย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดูไม่ดีเนาะโซบิจินก็เหมือนมีข้อตกลงว่า จะให้มอทราไปสู้ แน่นอนว่ามอทราเนี่ยนะมันไม่เคยชนะก็อดซิลล่าได้เลยนะ ถึงจะเคยมาตั้งแต่ปี 64 นะครับแต่เราก็ถือว่ามอทรานั้นสู้ก็อดซิลล่าไม่ได้นะครับนั่นทำให้ สุดท้ายก็ต้องใช้ Kiryu ไปสู้อยู่ดีนะครับ และมอทราก็ถูกฆ่าตายแล้วมอทราหนอนที่เพิ่งเกิดใหม่2ตัวเนี่ยก็อุตส่าห์จะพยายามจะมาช่วยแต่ก็นั่นแหละ ตัวแม่ตายปกป้องลูกมอทรา2ตัวไว้นะครับจากนั้นเกิดการต่อสู้ตะลุมบอลกันนะครับมอทราก็ใช้วิธีเดียวกับที่ภาคเก่าเคยใช้นะครับนั่นคือการใช้ใยเนี่ยคลุมตัวก็อดซิลล่าเอาไว้นะครับ ส่วนตัว Kiryu นั้นก็กลับมาขยับเองอีกครั้งนะครับและคราวนี้มีเป้าหมายใหม่แล้วไม่ใช่เพื่ออาละวาดและคราวนี้คือมันได้จับตัวก็อดซิลล่าแล้วบินขึ้นไปหวังว่าจะจมลงไปทะเลด้วยกันนะครับในเมื่อทั้งสองฝ่ายก็ต่างเพราะ Kiryu น่าจะคงคิดว่าเหมือนแบบทั้งตัวเองและก็อดซิลล่าตัวเนี้ยก็ทุกข์ทรมานจากมนุษย์มากพอแล้ว มันน่าจะเหมือนแบบอ่ะเราสองคนไปอยู่ด้วยกันตลอดกาลพักผ่อนตลอดกาลนะครับทำไมมันโรแมนติกจังเลยวะ แต่ปัญหาคือพระเอกมันยังอยู่ใน Kiryu ไงครับพระเอกก็พยายามขอ Kiryu เนี่ยปล่อยเขาออกไปนะครับและสุดท้ายก็สำเร็จนะครับพร้อมกับ Kiryu เนี่ยส่งข้อความสุดท้ายไปหาพระเอกว่าไซโยนาระโยชิโตะนะครับ แล้วพระเอกก็ออกมาจากตัว Kiryu และ Kiryu ก็จมลงไปทะเลพร้อมกับตัวก็อดซิลล่านะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Kiryu นะครับเป็นเมกะก็อดซิลล่าที่น่าสงสารเนาะชีวิตมันเนี่ยมันเกิดมาเพราะมนุษย์มันตายเพราะมนุษย์ถูกปลุกผีมาต่อสู้เพราะมนุษย์อีกต่างหากนะครับเรียกว่าให้มันได้พักผ่อนบ้างเถอะแล้วเป็นเมกะก็อดซิลล่าที่ชีวิตบัดซบมากนะครับ พลังและความสามารถของ Kiryu นะครับ แต่ก็มาดูกันเลยว่ามันมีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก Twin Maser Cannon นะครับ ก็เป็นเลเซอร์นะครับที่ยิงออกมาทางปากของมันนะครับก็คล้ายกับ Atomic Breath นะครับที่ปล่อยสายฟ้ามา ซึ่งมีความรุนแรงมากกว่า 240% ของเมเซอร์ทั่วไปนะครับ ปกติปืนเมเซอร์ของมนุษย์ปกตินี่แทบไม่เคยทำลายก็อดซิลล่าได้เลยนะครับ ซึ่งไอเมเซอร์นี้ก็สามารถทำให้ก็อดซิลล่าบาดเจ็บได้นะครับ ถ้าโดนจุดที่เป็นบาดแผลของมันนะครับ อาวุธต่อมา Railgun นะครับ นอกจากเลเซอร์ก็มีปืนบรรจุกระสุนนะครับ Railgun นะครับ ซึ่งในภาคแรกเนี่ยมันเป็น Type Zero แต่พอใน Tokyo SOS เนี่ยก็อัปเกรดเป็น Type 4 นะครับ โดยเป็นรูปแบบของปืนไรเฟิลที่ติดที่มือของมันนะครับ ต่อมา Maser Blade นะครับ ก็เป็นลักษณะของเลเซอร์ที่ปล่อยมาเป็นดาบนะครับ ที่ยิงออกมาจากไอ้บริเวณข้อมือของตัว Kiryu นะครับ ซึ่งถึงแม้อาจจะไม่แบบทำให้ก็อดซิลล่าบาดเจ็บสาหัส แต่ก็สามารถช็อตไฟฟ้าใส่ตัวก็อดซิลล่าได้นะครับ ต่อมา Back Unit ก็เป็นอุปกรณ์ Rocket Launcher ที่สวมที่หลังของมันนะครับ ทั้ง booster ที่ช่วยมันบินด้วยพูดง่ายคือกระเป๋าหลังของมันทั้งหมดนั่นแหละคือ Back Unit นะครับ ที่บอกไปอ่ะ นอกจาก booster ที่ใช้ในการบินแล้ว ก็ยังสามารถปล่อยขีปนาวุธพวกปืน missile จรวดได้แบบนั้นนะครับ อาวุธต่อมา Absolute Zero ที่บอกไปข้างต้นนะครับ อาวุธชื่อเต็มของมันก็คือ Type 3 Absolute Zero Cannon นะครับ เราจะเห็นว่ามันถูกใช้ครั้งแรกก็ตอนต้นเรื่องแหละที่เป็นการทดลองใช้ เพื่อทำลายตึกอะไรแบบนั้นนะครับ เราจะเห็นว่า มันสามารถทำให้อาคารเนี่ยแช่แข็งได้ทันทีแล้วก็คือแบบพังทลายแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ เพราะอุณหภูมิของ Absolute Zero เนี่ยติดลบถึง 273 องศาเลยนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่ามันไม่สามารถฆ่าก็อดซิลล่าได้นะครับ แค่บาดเจ็บนะครับ อาวุธต่อมา Anti Beast Drilling Device นะครับ หรือมือสว่านนะครับ ในภาค Tokyo SOS นั้นมีการอัปเกรดมือขวาของมันนะครับ ให้สามารถหมุนเป็นสว่านได้จนสามารถเจาะตรงบริเวณบาดแผลของก็อดซิลล่าได้นะครับ อาวุธต่อมาอาวุธที่มาแทน Absolute Zero Triple Hyper Maser Cannon นะครับ ก็เป็นการปล่อยสายฟ้าสีทองออกมาจากอกของ Kiryu นะครับ ซึ่งปกติความรุนแรงของมันจะน้อยกว่า Absolute Zero แต่ในฉากตอนท้ายเราจะเห็นว่าไอตัว Kiryu เนี่ยมันใช้มือสว่านเนี่ยเจาะไปที่อกก็อดซิลล่าแล้วจนเกิดแผลฉกรรจ์แล้ว ทำให้การทำลายล้างของ Triple Hyper Maser Cannon เนี่ย สร้างความรุนแรงได้มากกว่าปกตินะครับ ก็เหมือนเป็นการโจมตี critical เนาะอาวุธต่อมาเป็นลวดโลหะชิ้นพิเศษนะครับ ที่สามารถมัสตูอยู่ตรงหน้าได้ตอนท้ายของ SOS ที่ Kiryu เนี่ยจับตัวก็อดซิลล่าแล้วก็ทิ้งดิ่งตัวเองกับตัวก็อดลงทะเลไปนะครับ ความสามารถต่อมานี่ถือเป็นความสามารถที่เมกะก็อดซิลล่าที่ผ่านมาไม่มีนะครับนั่นคือความสามารถทางด้านกายภาพที่ผ่านมาเมกะก็อดซิลล่าเนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบหุ่นยนต์น่ะมันก็เคลื่อนไหวแบบเก้งกังเนาะ พูดง่ายคือมันไม่สามารถต่อสู้ระยะประชิดได้เก่งเท่าไหร่แต่ Kiryu นั้นไม่ใช่นะครับ มันเป็นเมกะก็อดซิลล่าตัวแรกที่สามารถใช้หาง ในการต่อสู้ได้อย่างมีประโยชน์นะครับเมกะก็อดซิลล่าที่ผ่านมามัน หางมันด้วนน่ะ พอเห็นว่าหางมันไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่เขาก็เลยทำให้หางมันดูด้วนไปนะครับ รวมถึงมีทักษะร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งสามารถยกหางก็อดซิลล่าแล้วเหวี่ยงไปมาได้เลยแบบนั้นนะครับแสดงถึงความแข็งแกร่งของเมกะก็อดซิลล่าตัวนี้ได้ดีนะครับแต่แน่นอนว่าแข็งแกร่งขนาดนี้ยังไงก็มีจุดอ่อนนะครับแน่นอนจุดอ่อนอย่างของมันก็คือมันถูกสร้างจากซากศพของก็อดซิลล่าและพอมาเจอก็อดซิลล่าที่เกี่ยวข้องกับมันโดยตรงไม่ว่ามันจะเป็นญาติหรืออะไรก็ตามเป็นสปีชีส์เดียวกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ทำให้มันเนี่ยอาละวาดได้อะไรแบบนั้นนะครับ และการใช้ Absolute Zero เนี่ยก็ใช้พลังงานมหาศาลนะครับทำให้การใช้แต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้ได้ในระยะยาวนะครับแถมการที่การควบคุม Kiryu ตอนแรกเนี่ยตอนแรกยังไม่มีคนบังคับนะเป็นการควบคุมจากระยะไกลนะครับก็มันจะดีนะคนที่ขับข้างในเนี่ยจะแบบไม่ได้บาดเจ็บนะครับแต่มันก็พ่วงข้อเสียมาว่าถ้าเกิด ตัวควบคุมสัญญาเสียหายเนี่ยคนก็ต้องเข้าไปตัว Kiryu เพื่อซ่อมมันอยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้เกี่ยวกับตัว Kiryu นะครับก็เป็นเมกะก็อดซิลล่าที่หลายคนชื่นชอบนะครับมี backstory ที่น่าสนใจนะครับดีไซน์ก็สวยมากดูเท่มากๆนะครับ และตอนจบค่อนข้างจะนั่นแหละสะเทือนใจเนาะชีวิตมันน่าสงสารมากนะครับ และท่านผู้ชมคิดยังไงกับ Kiryu ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ